สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการสะกดรอยประเทศไทยโดยผมดรอมรวานิชวิวัฒน์ ก็ท่านที่คุ้นเคยกับการชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอาจจะจำผมได้อยู่นะครับเราก็ห่างกันไปนานพอสมควรแต่ก็ด้วยเหตุผลความจำเป็นผมเองก็มีภารกิจนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามการเมืองก็คงทราบว่าหลายอย่างที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาเกือบๆสองปีที่ผ่านมานะฮะผมคาดว่าน่าจะนานประมาณนั้นเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม ยืนยันกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการ รับชมรายการที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้เนี่ยยืนยันในความเป็นกลางไม่เปลี่ยนแปลงท่านที่เคยรับชมรายการที่เราเคยจัดกันมาในอดีตนะครับใครจะว่าอย่างไรเป็นสีนั้นสีนี้อะไรเนี่ยขอยืนยันว่าเราไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้อย่างที่คนพูดกันอยู่เสมอว่ามีสีเดียวคือธงไตรรงค์ประเทศไทยของเราแล้วก็ลักษณะรายการของสะกดรอยประเทศไทยเนี่ย ก็จะให้ความรู้สาระประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะเรียนรู้และรู้เท่าทันนักการเมืองรู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของท่านด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถ้าพูดในเชิงวิชาการภาษาอังกฤษเขามีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกกันว่าเป็น political literacy นะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษมากแต่ว่าอันนี้เป็นคำที่นักวิชาการเอามาพูดเยอะนะฮะหลายคนก็บอกไอ้การอ่านออกเขียนได้ทางการเมืองนี่มันเป็นยังไงนะฮะบ้านเมืองเรามีการพัฒนามานานประชาธิปไตยของประเทศไทยตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าปีแล้ว นะครับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเราก็ผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีพรรคการเมืองเยอะแยะไปหมดนะครับปัจจุบันล่าสุดเนี่ยก็ยังยังต้องลุ้นครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่นะฮะห้าหกสิบปีเนี่ย นะฮะจะอยู่ต่อหรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยนะฮะก็เข้าใจว่าต้องรุ้นกันตัวโก่งพอสมควรว่าทางกกตเนี่ย จะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือเปล่านะฮะหลังจากที่พรรคใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทยในอดีตพรรคพลังประชาชนนะฮะจนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นพรรคเพื่อไทยนะฮะหลายคนก็แซวๆกันว่าเพื่อไทยก็ล่อแร่นะฮะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันในคิวต่อๆไปอย่างนี้นะฮะก็มีการพูดกันไปเรื่องเหล่านี้ครับก็เป็นสาระที่ท่านอาจจะไปอ่านหนังสือพิมพ์นะฮะหัวสีอะไรก็ตามเขียวเหลืองขาวแดงชมพู สีอะไรก็แล้วแต่นะครับจะจะไปอ่านแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ให้ภาพด้านใดด้านหนึ่งแต่ว่าเวลามารับชมสะกดรอยประเทศไทยทาง B-Channel เนี่ยนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็จะเอาประเด็นที่อยู่ในความสนใจแต่ไม่ได้หมายความว่าประเด็นที่คนอื่นไม่ได้สนใจแล้วเราจะข้ามนะครับเราก็ต้องมองดูว่าถ้ามันเป็นประโยชน์มีความจำเป็นที่ท่านควรจะทราบควรจะรู้เนี่ยเราก็จะเอามาย่อยเอามาพูดกันในรายการในโอกาสต่อๆไปมีความเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะ ท่านส่งจดหมายผ่านรายการมาเราก็อาจจะเอาคำถามเอาสิ่งที่ท่านอยากทราบเนี่ยนะครับมาเป็นเรื่องที่มาพูดคุยกัน วันนี้เนี่ยนะครับเกริ่นมาพอสมควร ในเทปจริงๆก็ไม่ใช่เป็นเทปนะครับบางครั้งอาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะต้องใช้การบันทึกเทปบ้างนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เราจะเกาะติดสถานการณ์สดๆจริงๆเท่าที่จะทำได้ แต่สำหรับ รายการในวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็คงจะไม่อยากให้ท่านผู้ชมเครียดกันมากนักเราก็คงจะปูพื้นเล่าเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่อดีตแต่ว่าคงไม่ได้ไกลไปจนกระทั่งเป็นร้อยปี สิบยี่สิบ ปีนะครับถอยหลังไปเอาเป็นว่าก่อนการรัฐประหาร สิบเก้า กันยาจำได้ไหมครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำหรับตัวผมเองนะฮะ เรียกว่าเป็นปีทองนะฮะเป็นปีที่เรียกว่าได้รับ รางวัลได้รับการเชิดชูเกียรติหลายๆอย่างเป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งของผมผม คิดว่าต้องต้องพูดอย่างนั้นได้นะฮะแต่สำหรับใครหลายคนเนี่ยก็ไปคิดว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาจจะเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนักการเมืองหลายคนไม่ชอบเลยฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า กันยาอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างทางการเมืองเราก็จะมาพูดตั้งแต่สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในอดีตในก่อนหน้าที่จะมีการปฏิวัติว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจะต้องมีการรัฐประหารผมย้อนไปนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมในยุคนั้นเราคงจำได้ว่า ตอนนี้เราคงไม่ต้องไปพูดว่าเป็นใครหรือไม่เป็นใครนะฮะเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนายกทักษิณชินวัตรซึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีที่ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองอย่างมหัศจรรย์หลายคนคิดอย่างนั้นนะจากนักการเมืองเคยอยู่พรรคพลังธรรมนะฮะแล้วก็ก้าวเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอยู่ไม่กี่สมัยนะฮะ ปัจจุบันทันด่วนก็กลายเป็นหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งนะฮะมีตัวอักษรย่อทอทหารนะครับเป็นไทยรักไทยแล้วก็ไม่มีคนปรามาสด้วยซ้ำไปว่าโอ้พรรคอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับขายฝันนะฮะไม่น่าเชื่อว่าตัวนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยจะสามารถชนะการเลือกตั้งได้แต่ปรากฏว่าด้วย สิ่งที่เราเรียกว่านโยบายประชานิยมของนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยนะครับฝรั่งเขาเรียกกันว่า populism เนี่ยนะฮะ populism ฟังดูแล้วมันเหมือนอย่างบางคนก็ไปเทียบเหมือนกับเพลงป๊อปอะไรทำนองนั้นนะฮะ populism ก็คือ popular นั่นเองก็คืออะไรที่คนสนใจประชาชนอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็มีหน้าที่ตอบสนองนะฮะแต่ปัญหาก็คือไอ้การตอบสนองเนี่ยบางทีมันเป็นการให้โดยเขาเรียกกันว่าไม่บรรยะบรรยังให้แบบไม่มีเหตุมีผลหรือว่าให้แบบเกินตัวหรือบางทีให้เพื่อเอาชนะการเลือกตั้งแต่ไม่ได้คำนึงถึงว่าหลังจากให้ไปแล้วเนี่ย ผลที่จะตามมาที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าผลที่มันจะตามมาต่อๆไปเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะเสียหายอย่างไร บางทีนักการเมืองจำนวนหนึ่งเขาไม่คิดนะฮะเขาก็คงมองแค่ว่าขอให้ชนะการเลือกตั้งก็เป็นเพียงพอเพราะนั้นก็จะเกิดการสัญญาว่าจะให้โน่นให้นี่นะฮะแล้วก็นักการเมืองที่ฉลาดเนี่ยเขาก็รู้จักที่จะต้องให้ด้วยนะฮะพอเลือกตั้งเสร็จได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็มอบให้แต่ให้ไปเนี่ยบางทีไม่ได้ให้เต็มร้อยอย่างที่สัญญาแต่ประชาชนบางคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้เท่าทันอย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า political literacy นะฮะ คืออ่านออกเขียนได้ไม่เท่าที่ควรนะฮะตรงนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาว่า ถูกเขาหลอกแล้วหลอกเล่าหลายคนก็เลยบอกว่านักการเมืองเนี่ยนะเอาใจประชาชนอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนการเลือกตั้งนะฮะแทบจะเข้าไปกราบที่ตักนะฮะกราบแทบเท้าเคาะประตูบ้านทุกบ้านนะฮะเจอกันก็ที่เขาเรียกกันว่าบางทีเนี่ยนะสับสนไม่รู้ว่าเป็นคนเป็นเสาไฟฟ้าก็ไหว้ดักไปหมดนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโครงการหลายๆโครงการผมเองมีเพื่อนนะครับเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ย ก็จริงๆเนี่ยโดยส่วนตัว ยอมรับนะครับว่านิยมไปกับเขาเหมือนกันประชานิยมเนี่ยโดยเฉพาะโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เคยมีรัฐบาลไหนเนี่ยทำได้แบบนั้นมาก่อนแต่พอไปคุยกับหมอบางคนนะฮะไม่อยากจะเอ่ยชื่อจริงๆหมอคนนี้ก็ดังในวันนี้มากนะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยนะครับแกก็พยายามจะถ่ายเอกสารเอาข้อมูลต่างๆมาให้ดูนะครับบอกว่าเนี่ยอาจารย์ดูนะครับว่าที่เขาบอกว่ารักษาทุกโรคบัญชียาหลักบัญชียาประจำบ้านอะไรเขาก็มามาอธิบายตอนแรกเราก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับแต่เราก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะดีนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหไปรักษาต้องควักกระเป๋าประชาชนเอ่อต้องเตรียมบัตรประชาชนทำอะไรต่ออะไรนะแต่พอยุคทักษิณเนี่ยมีบัตรทองบัตรเงินบัตรอะไรต่างๆที่เป็นเหมือนกับสมาร์ทการ์ดบัตรเดียวเนี่ยเอาไปใช้ได้หมดนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าประชาชนจะได้ประโยชน์จริงๆแต่เพื่อนที่เป็นหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอสามสิบบาทปุ๊บนะฮะ รัฐบาลเองโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกในแง่ของยารักษาโรคที่มีคุณภาพได้ นะฮะเขาก็มาเปรียบเทียบให้ฟังว่าบางที อาจจะเป็นแป้งธรรมดาด้วยซ้ำไปอันนี้อาจจะพูดเกินไปหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมเองก็บอกตรงๆว่าหลงไปกับนโยบายเหล่านี้พอสมควรแล้วก็นิยมชมชอบแต่ยืนยันกับท่านผู้ชมได้เลยว่าผมเองเนี่ยเป็นคนแรกๆนะครับที่เคยวิจารณ์คุณทักษิณอย่างแรงๆตั้งแต่สมัยตอนที่ยังเรียนหนังสือปริญญาเอกอยู่ต่างประเทศนะครับยังไม่ได้กลับมาตอนนั้นใครก็หาว่าผมเนี่ยบ้าหรือเปล่านะฮะหรือว่าไปเคืองแค้นอะไรคุณทักษิณนะฮะถึงต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับความนิยมมากเรียกว่าประชาชนเขาไม่ได้ทำโพลนะฮะแต่เขาพูดกันว่าคนกว่าครึ่งของประเทศเนี่ย เราก็ไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคุณทักษิณบอกว่ามีคนนิยมเขาถึงสิบเก้าล้านเสียงนะฮะที่เลือกเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลอันนั้นถึงถึงได้ทราบว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะค่อนประเทศเพราะว่าประเทศไทยมีหกสิบล้านคนก็จริงนะครับแต่ว่าคนที่ลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งจริงๆก็คงไม่ใช่ทั้งหกสิบล้านคนเราก็ต้องเป็นนับคนที่เฒ่าแก่ชราบ้างเป็นเด็กนะฮะซึ่งอายุยังไม่ถึงเป็นวัยรุ่นเพราะฉะนั้นสิบเก้าล้านเสียงนี่ไม่น้อยนะครับก็ถือได้ว่าการที่เขาพูดตรงนั้นจะด้วยตัวเลขสถิติอย่างไรก็ตามแต่เขาก็ยืนยันว่าตรงนั้นเนี่ยคือความนิยมที่ประชาชนมอบให้กับพรรคไทยรักไทยในอดีตแล้วก็ประชาชน ที่นิยมเขามากๆเนี่ยนะครับก็คือประชาชนที่อยู่ตามชนบทนะฮะที่เราเรียกกันว่ารากหญ้าเมื่อก่อนเขาเรียกกันอย่างนั้นนะมาวันหนึ่งพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะซ้ำความนะพอมีการรัฐประหารเดี๋ยวผมจะพูดมาถึงรัฐประหารโดยสังเขปอีกทีหนึ่งแต่ก็ข้ามข้ามช็อตมาหน่อยว่าตอนรัฐประหารเปลี่ยนมาปุ๊บเป็นรัฐบาลสุรยุทธ์เนี่ยก็เปลี่ยนคำว่ารากหญ้าเป็นรากแก้วก็คือพยายามจะไม่พยายามให้พยายามจะไม่ให้ข้อความหรือว่าวิธีการน่ะเหมือนเดิมแต่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ไม่สะเด็ดน้ำมันก็ยังเป็นการเอาของเก่ามาหากินใหม่ต้องว่ากันอย่างนั้น